เรื่องของน้องต่อ
ครับ
แปด เดือนที่หายตัวไป สิบเก้า วัน สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้มันใกล้จะได้ข้อสรุปแล้ว
ใช่
อะไรที่เก็บไว้อะไรที่อมเอาไว้ ตอนนี้ค่อยๆคลายออกมา
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกเลยนะครับบอกว่า
ครับ
แม่ยอมรับแล้วนะ
ครับ
ผู้ชายเสื้อเหลืองมาอุ้มลูกไปไม่มีอยู่จริง
เราตามหาผู้ชายเสื้อเหลืองอยู่หลายวันนะ
ซึ่งกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมที่ผ่านมาก็คือหาอะไรกันก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับ
ครับ
แล้วคือบิ๊กโจ๊กบอกตอนนี้แม่เนี่ยลูกอยู่เต็มอกเลย ลูกอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเฉลยเรื่องราวต่างๆคุณผู้ชม
ครับ
ผมอยากให้ฟังคำนี้สิ่งที่แม่คนนี้แม่นิ่มเนี่ยพูดในวันแรกเลยนะ ว่าลูกฉันหายไปได้ยังไงไปฟังกันครับ
ก็เป็นห่วงว่าเขาจะอยู่ยังไงอะค่ะ คนที่เอาไปเขาดูแลให้น้องกินนมไหม ดูแลน้องดีหรือเปล่าค่ะ
ก็เอา เอานมให้น้องกิน แล้วก็นอนกันปกติอะค่ะ คือก็คือหลับเลยค่ะ แล้วก็ประมาณหกโมงเช้า หกโมงเช้า หกโมงครึ่งเงี้ยค่ะ ก็น้องร้องงอแง น้อง น้องก็เลยคลานมาบนตัวแม่เหมือนกอดแม่อะไรพวกเนี้ยค่ะ รู้สึกก็คือเหมือนว่าน้องโดนอุ้มขึ้นนะคะ แล้วก็พอลืมตาก็ตามัวๆก็เห็นเป็นเสื้อสีเหลืองค่ะ แค่นั้นค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับ
ครับ
หลายคนมีคำถามตั้งแต่วันแรกแล้ว
คือ
ว่าต่อมง่วงของแม่เนี่ยอะไรจะทำงานหนักขนาดนั้น
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
ถูกไหมถึงที่บอกว่าเนี่ยหลับไม่รู้ตัวแล้วก็มีผู้ชายรูปร่างท้วมๆใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็ยังไม่ตื่นตามเด็กด้วยนะ
ใช่
ยังไม่ตื่นไปตามลูกซึ่งอันเนี้ยเป็นคำถามสำคัญมากๆในวันแรกๆว่าคือวันแรกเอาจริงผมก็ไม่อยากสงสัยแม่มากเพราะว่าเราก็คิดว่าเด็กหาย
หัวอก หัวอกคนเป็นแม่ถูกไหมฮะ
ถูกไหมแต่ทีนี้คำถามมันก็มาจริงๆแหละว่าแม่เอาจริงถ้าเราถ้าถึงถึงถ้าเป็นเราอะต่อให้เราง่วงเบอร์ไหนนะแต่ถ้าเกิดมีคนมาคว้าลูกเราไปจากอกอะเราต้องตื่นทันที
จริงๆตำรวจเขาพิรุธตั้งแต่แรกแล้วล่ะตามคำให้การน่ะแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะบอกอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าโซชงโซเชียลได้เขาเป็นแม่นะอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
อืม อ่า แต่ในที่สุดคุณผู้ชมครับความจริงก็คือความจริง
อืม
ผ่านไปสิบเก้าวันเอาจริงคดีนี้เราตามกันมานานมากนะสิบเก้าวัน
ครับ
คุณผู้ชมเวลามันก็ผ่านไปเร็วและสุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏให้เห็นนะครับเพราะว่า
ก็เป็นห่วงว่าเขาจะอยู่ยังไงอะค่ะ
วันที่สิบเก้า ของการทำคดีเนี่ยเมื่อวานนี้ครับ
คนที่เอาไปเขาดูแล
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊ก
ให้น้องกินนมไหม
ครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำล่าสุดเลยนางสาวนิ่มที่เป็นแม่ของเด็กสารภาพ ว่าบางเรื่องเนี่ยแต่งขึ้นมาโกหกขึ้นมา
ทำไมถึงต้องโกหกคำนี้ก่อน
อ่าเพราะอะไรมันมีมันมีอะไรบางอย่างที่แม่เนี่ยยังเล่าไม่หมด
ใช่ หรือเปล่า
แล้วค่อยๆพูดมา
ครับ
อย่างเรื่องที่บอกว่าผู้ชายเสื้อเหลืองอุ้มเด็กออกไปบิ๊กโจ๊กยืนยันบอกไม่มีอยู่จริงนะฮะ
เออ
เนี่ยกลายเป็นว่าผู้ชายเสื้อเหลืองมโนไปแล้วหนึ่ง
ครับ
ไม่มีอยู่จริงแล้วหนึ่งคุณผู้ชมแล้วมันยังมีอีกหลายๆอย่างที่แม่ต้องพูดออกมาเพิ่มเติมแต่แม่ยังไม่พูด แต่เท่าที่ได้ข้อมูลตอนนี้แม่ให้ข้อมูลที่พอเป็นประโยชน์อยู่บ้าง แล้วคาดว่าจะได้คำตอบว่าเด็กเนี่ยหรือว่าน้องต่อเนี่ย
ครับ
ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับบิ๊กโจ๊กบอกเลยตอนนี้น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่แม่นิ่มคนเดียวเท่านั้นเพราะแม่ต้องรู้ว่าลูกตัวเองหายไปไหนครับ
แต่วันนี้สิ่งที่แม่เด็กพูดทั้งหมดเนี่ยก็คือเท็จทั้งหมด นะครับคนเสื้อเหลืองก็เป็นการแต่วันนี้สิ่งที่แม่เด็กพูดทั้งหมดเนี่ยก็คือเท็จทั้งหมดนะครับคนเสื้อเหลืองก็เป็นการอุปโลกขึ้นเองนะครับแต่เพียงแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ยอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยเอาลูกไปไว้ไหนนะครับหรือเอาลูกไปไปทำอะไรหรือใครเลี้ยงหมอก็ยืนยันตรงกันนะครับว่าเด็กเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยนะร่างกายเนี่ยขึ้นสูงถึงสามสิบเก้าองศา นะครับนะเพราะฉะนั้น หมอในแพทย์ชนบทเนี่ยอนามัยเนี่ยเขาแนะนำแล้วว่าให้เอาไปโรงพยาบาลนะครับนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็กลับไม่เอาไปโรงพยาบาลเอากลับบ้านนะครับ นะเพราะฉะนั้น
เนี่ยแล้วก็
อืม
พูดทั้งหมดเนี่ยก็คือเท็จทั้งหมด
คือคือนี่ขนาดบิ๊กโจ๊กบอกขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ
คนเสื้อเหลืองก็เป็นการอุปโลกขึ้นเอง
แต่ก็ยังไม่สามารถเค้นได้ว่าแล้วลูกอยู่ไหน
แต่เพียงแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่
ถูกขนาดเอาเข้าเครื่องจับเท็จอะ
เนี่ย ถูกยังไม่สามารถบอกได้
แล้วพอเข้าเครื่องจับเท็จอะเอาทั้งพุทธทั้งนิ่มเข้าเครื่องจับเท็จ
เอาลูกไปไว้ไหน นะครับหรือเอาลูกไป
แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าคนที่เส้นกราฟมันผิดปกติที่สุดก็คือนิ่ม
ทำอะไรหรือใครเลี้ยง
นิ่ม
แล้วก็เลยสอบเค้นกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มีพิรุธเยอะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ครับเมื่อวานเนี่ยตำรวจปล่อยตัวนิ่มกลับบ้านไปก่อนยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
ครับ ครับ
คนที่โดนปุบปับไปแล้วตอนนี้คือพุทธที่เป็นพ่อเด็กนะ
พุดงานเข้า
อ่าพุทธที่ตอนแรกว่าคิดว่าเป็นพ่อเด็กเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
ตำรวจตั้งข้อหานี้ครับเป็นธุระจัดหาพาไปค้าประเวณีตอนแรกผมอ่านเฮ้ยข้อหานี่คืออะไรอ่ะมาได้ยังไงอ๋อมันมีประวัติตรงที่ว่าพุทธเนี่ยเคยพานิ่มที่ตอนนั้นนิ่มอายุสิบห้าปีไปขายบริการทางเพศ
ครับ ครับ อืม
เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเอาคุณผู้ชมการตั้งข้อหานี้มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นพ่อเล้าหรือแม่เล้า
ครับ
มาวันนี้พุทธโดนข้อหานี้ไปนะครับแล้วลุงแจ้
เออ ลุงแจ้
พ่อแท้ๆของเด็ก
เออ
อ่าโดนอะไร
ครับ
กระทำชำเราเด็กไม่เกินสิบห้าปีคือนิ่มตอนนั้นไงตอนที่ได้กันน่ะต้องพูดตรงๆแบบนี้
ครับ ครับ
นิ่มยังอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็เนี่ยพอมีความสัมพันธ์กันปุ๊บพรากผู้เยาว์ด้วย ลุงแจ้เนี่ยเดี๋ยวจะโดนนำตัวส่งศาลฝากขังนะครับในวันนี้ตำรวจจะค้านการประกันตัวด้วย
จริง
เห็นไหม
ครับ
พอมันเฉลยมาค่อยๆเฉลยมาทีละอย่างสองอย่างสามอย่าง
ครับ
กลายเป็นว่าก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะเฉลยเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้มีปฏิบัติการที่ค้นหาอะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่ไง
<laughs> ถูกไหม
คือหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพยายามไปหาอะไรหาผู้ชายเสื้อเหลือง
ผู้ชายเสื้อเหลือง
แล้วไปถามพยานพยานก็บอกเห็นเสื้อเหลืองไปขี่รถอะไรอย่างเงี้ย
อา
มั่นดูแบบ
ตามไป
หลงทางอยู่หลายวัน
ตามวงจรปิดไปไปหาตามป่าหญ้าข้างทางเพราะอะไรเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรงแถวถนนเลียบคลองชลประทานคุณผู้ชมเพราะมีชาวบ้านเนี่ยตอนนี้เขาก็แบบเจออะไรเขาก็แจ้งตำรวจ
อืม ครับ ครับ
คุณตำรวจมาดูแล้วเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้เหมือนเป็นซากมีกระดูกนะ
เออ
นี่เห็นไหมแล้วไปกันแบบนี้ก็คิดว่าเป็นกระดูกเด็ก
ก็คือว่าเจอแล้วล่ะ
เอ
อ่า ตอนแรกตามข่าวนักข่าวก็ไปก็เต็มเลยฮะ
อ ปรากฏพอเปิดมาปุ๊บเฮ้ยเด็กอะไรมีขน
เป็นแมวปะ
เออเป็นเป็นหนังสัตว์เป็นขนสัตว์
ครับ
น่าจะเป็นกระดูกแมวนะครับคุณผู้ชมอ่ะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าหลังจากนี้ปฏิบัติการต่างๆอาจจะไม่ต้องไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะอะไรตำรวจน่าจะได้ข้อมูลพอสมควรแล้วว่าเด็กไม่ได้หายไปไหนเด็กอยู่ที่ใครรอนิ่มพูดคนเดียวเลย
ครับ ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้อยู่ที่นิ่มนะฮะแต่จริงๆมันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังที่
ครับ
ที่นักข่าวก็รู้กันมาก่อนหน้านี้แต่มันเล่าไม่ได้
มันพูดออกอากาศไม่ได
พูดออกอากาศไม่ได้ตอนนี้
้
ทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ที่นิ่มแล้วฮะ
ครับ
อ่ะรอสอบนิ่มกันต่อนะครับเพื่อจะพิสูจน์ข้อเท็จจริง
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้